พวกเราขัดขวางชื่อเสียงอันเลวร้าย พวกเราเผยแพร่ชื่อเสียงอันงดงาม ลุ่มหลง โหยหา ศรัทธา ความงามคงอยู่ในมือของเราและอยู่เหนือขอบเขตอันกว้างใหญ่ของจักรวาล เอลเวทรีผู้นี้ขอสัญญาต่อท่านว่า ความงามจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
อัศวินแห่งความงาม พวกเขาเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ
ตำนานเล่าว่าสัตว์ร้ายของดวงดาวมีชื่อว่าลาภแห่งความชั่วร้าย มีเกล็ดที่แข็งแกร่งราวกับเกราะ มีลูกสมุนที่ทรงพลัง แต่กลับมีหอกของอัศวินฝังอยู่ในกระดูกของมัน บนดินแดนสุดขอบจักรวาล
ต่อสู้กับ monster เหรอ ฉันก็ทำได้หรอก
ดูเหมือนว่าคุณเองก็มีคุณสมบัติของอัศวินเช่นกัน แต่ขออภัยด้วย เราต้องจากกันตรงนี้แล้ว ผมมีชะตาที่ต้องเดินทางข้ามดวงดาวเพียงลำพัง ความศรัทธามิอาจทำลายได้ ความมืดมนจงหยุดลงตรงนี้ซะ ผมขอสาบานว่าจะให้ชื่อเสียงของความงามดังก้องไปทั้งทั่วจักรวาล ตราบจนลมหายใจ แด่ท่านอีเรรา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จนกว่าจะพบกับแสงสว่างนั้นอีกครั้ง ผมจะปกป้องความงามทุกหนแห่ง แล้วพบกันใหม่ที่ไหนสักแห่งในจักรวาล
แล้ว สรุปเขามาทำอะไรที่นี่น่ะ
เขาก็แค่อัศวินที่ผ่าทางมาเท่านั้นเอง